ทวีความมั่งคั่ง ได้ทั้งชีวิตทำแบบนี้นะคะ คุณต้องเป็นเจ้านายเหนืออารมณ์ คุณต้องควบคุมอารมณ์ของคุณ ไวเบรชั่นคลื่นสั่นสะเทือนของคุณ อยู่ในแดนบวกนะคะ อารมณ์ดีมีความสุขสนุกสนาน อยู่ในคลื่นไวเบรชั่นที่สูงสูงนะคะ จะมันจะทวีพลังงานและทวีความมั่งคั่ง ไปดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดเงินทอง ดึงดูดเรื่องราวข่าวดี ความโชคดีเข้ามาให้คุณนะคะ แต่ถ้าคุณนะคะ ไม่เป็นเจ้านายเหนืออารมณ์ มิควบคุมอารมณ์ คุณเชื่อไหมคะว่า อารมณ์ดี คุณจะมีเงินเข้า อารมณ์ไม่ดี มันจะไล่เงินหนี อย่าเพิ่งเชื่อก็ได้นะคะ ลองเอาไปพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง ถ้าคุณปรับตัวเองนะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ คุณจะควบคุมทุกอย่างในชีวิตของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ความสัมพันธ์ สุขภาพ ทุกๆด้าน อารมณ์นะคะ เป็นตัวควบคุมทุกอย่างในชีวิตของคุณ ลองดูนะคะ เป็นเจ้านายอารมณ์ได้เมื่อไหร่